คุณควรรู้ก่อนกิน เพื่อความปลอดภัยกับ สิบ เรื่องจริงของฟ้าทะลายโจรที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่ชื่อเพียงอย่างเดียว สวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักกับฟ้าทะลายโจรกันเป็นอย่างดี แต่เชื่อไหมครับว่ามีหลายคนนั้นได้รับข้อมูลที่ผิดๆหรือว่าข้อมูลที่เกินจริงมากเกินไป เกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรนี้ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงที่คุณรู้แล้วจะต้องทึ่งและอึ้งอย่างแน่นอน หนึ่ง ครับ ฟ้าทะลายโจรนั้นมีส่วนช่วยป้องกันปัญหาหรือรักษาโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ คำตอบจากทางการแพทย์ต้องบอกเลยครับว่ายังไม่มีข้อมูลการยืนยันอย่างชัดเจน แต่ฟ้าทะลายโจรนั้นสามารถช่วยดูแลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปัญหาไข้หวัดธรรมดา สอง ฟ้าทะลายโจรมีส่วนช่วยต่อต้านหวัดจริงหรือไม่ คำตอบนี้อยู่ในตัวครับ นั่นก็คือสามารถช่วยได้ทางอ้อม เพราะมีฤทธิ์เป็นยาสมุนไพรแบบอ่อนๆครับ ซึ่งสามารถช่วยดูแลสุขภาพและต่อต้านอนุมูลอิสระและเชื้อโรคแบคทีเรียได้อย่างยอดเยี่ยม สาม ถ้าไม่ป่วยทานได้หรือไม่ ถ้าหากคุณไม่ป่วยฟ้าทะลายโจรก็สามารถทานได้ครับ มันจะมีประโยชน์มากในการช่วยดูแลสุขภาพโดยรวม แต่น้อยๆนะครับ คุณก็ไม่ควรจะรับประทานมากเกินกว่า สิบ กรัมต่อวัน สี่ สรรพคุณที่แท้จริงของฟ้าทะลายโจรมีอะไรกันบ้าง มีดังต่อไปนี้ครับ มีส่วนช่วยต่อต้านเรื่องเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย สามารถป้องกันปัญหาอาการติดเชื้อได้เป็นอย่างดี สามารถช่วยกระตุ้นระบบการทำงานและการหายใจ ช่วยขับเหงื่อลดอาการอักเสบของร่างกาย ช่วยฆ่าเชื้อโรค ช่วยแก้ปัญหาทางด้านท้องเสีย ดูแลปัญหาสุขภาพเรื่องกระเพาะและลำไส้ ลดอาการอักเสบ และสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และต่อต้านอนุมูลอิสระครับ ห้า คนท้องควรรับประทานฟ้าทะลายโจรหรือไม่ อันนี้ขอบอกโดยนัยยะครับ ฟ้าทะลายโจรนั้นสามารถช่วยขับน้ำนมได้พอสมควร แต่ไม่ควรจะรับประทานมากเกินไป เกินมากกว่าวันละสิบกรัม เพราะอาจจะส่งผลโดยตรงต่อผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ และอาจจะทำให้คุณแม่และคุณลูกที่กำลังได้รับน้ำนม หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่นั้น รับธาตุเหล็กมากเกินไปครับ หก ผู้ป่วยผู้มีปัญหาสุขภาพประเภทใดที่ไม่ควรรับประทานฟ้าทะลายโจร สตรีที่ใกล้คลอดบุตร ผู้ที่มีอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องไต และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องโรคหัวใจครับ เจ็ด วิธีการรับประทานฟ้าทะลายโจรอย่างถูกต้อง ถ้าหากเป็นแบบแคปซูลก็ขอแนะนำไม่เกินวันละสองแคปซูลครับ หรือ ยี่สิบ กรัม แต่ถ้าหากเป็นชาสมุนไพรแล้วก็ขอแนะนำให้ดื่มประมาณแค่หนึ่งแก้วก็เพียงพอแล้วครับ แปด ฟ้าทะลายโจรกินต่อเนื่องกันได้ไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ครับ ควรจะรับประทานได้สามวันแล้วเว้นระยะสัก หนึ่งถึงสอง วัน แล้วค่อยกลับมารับประทานใหม่ครับ ด้วยวิธีนี้จะทำให้คุณรับประทานฟ้าทะลายโจรได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ เก้า อาการที่บ่งบอกว่าคุณแพ้ฟ้าทะลายโจร ถ้าหากใครมีอาการแพ้เหล่านี้ ขอแนะนำให้หยุดรับประทานฟ้าทะลายโจรก่อนนะครับ หนึ่ง ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องเดิน ปวดเอว วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น หรือรวมไปถึงอาการที่เรียกว่าอาการชาตามปลายประสาทมือประสาทเท้า อันนี้ก็ขอแนะนำให้หยุดการรับประทานฟ้าทะลายโจรก่อนครับ สิบ เมื่อไรที่คุณควรจะหยุดกิน กับฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรนั้นถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำมันก็ส่งผลดีครับ แต่คุณก็ควรจะเว้นระยะประมาณสักรับประทาน หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากนั้นก็หยุดไปประมาณสักหนึ่งวัน โดยวิธีนี้จะทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ